อำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะทำงานพิจารณาจัดหาที่ดินสาธารณประโยชน์ว่างเปล่าของราชการ เพื่อใช้ในการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงแม่สอด 2 ถาวร ทีมฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ดฟิตซ้อมเตรียมพร้อม ลงสู้ศึกดิวิชั่น 3 ต้นปี 2560 ที่จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2561 ค่ะ ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้ผู้อำนวยการกองและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดเปิดจุดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2561 โดยเปิดรับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2559 โดยผู้สูงอายุสามารถมาติดต่อลงทะเบียนได้เองหรือให้บุตรนำหลักฐานมาทำการสมัครได้เช่นกันสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะมาลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลนครแม่สอดและเกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2500 และสำหรับการเตรียมเอกสารหลักฐานในการลงทะเบียนประกอบด้วยสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการกรณีพิการร่วมด้วยโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดหมายเลขโทรศัพท์ 055 531 863 และสามารถนำมาลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในวันและเวลาราชการ อำเภอแม่สอด จัดการประชุมคณะทำงานพิจารณา จัดหาที่ดินสาธารณประโยชน์ว่างเปล่าของราชการ เพื่อใช้ในการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงแม่สอด 2 ถาวรค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด นายยันยงกุณาคำ ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพิจารณา จัดหาที่ดินสาธารณประโยชน์ว่างเปล่าของราชการ เพื่อใช้ในการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงแม่สอด 2 ถาวร โดยมีคณะทำงานเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง ตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2559 อนุมัติให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้า เพื่อรองรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรก รวม 6 พื้นที่ ระยะเวลาดำเนินการปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2560 ในวงเงินทั้งสิ้น 3,140 ล้านบาท เป็นงบประมาณของพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในวงเงิน 1,015 ล้าน โดยการประชุมครั้งนี้ เพื่อให้การพิจารณาจัดหาที่ดินสาธารณประโยชน์ว่างเปล่าของราชการ เพื่อใช้ในการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงแม่สอด 2 ถาวร เป็นไปตามเงื่อนไขกรอบเวลา และการดำเนินงานโครงการ คพพ 1 ให้แล้วเสร็จสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยในที่ประชุมได้มีการสรุปการประชุมครั้งนี้ ได้กำหนดจะก่อสร้างในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลแม่ปะ ซึ่งจะต้องมีการลงประชามติจากประชาชนภายในชุมชนแม่ปะ หมู่ที่ 10 ซึ่งจะเป็นที่ก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงแม่สอด 2 และต้องผ่านการประชุมสภาเป็นที่เรียบร้อยเสียก่อน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี จัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ นายชัยรัตน์ ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี นำคณะครูนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี ผู้มีจิตอาสากว่า 300 คน ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยทางคณะครูและนักเรียนได้มีการทำริบบิ้นสีดำเพื่อแสดงความอาลัยในการสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับคณะครูนักเรียน ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป การจัดกิจกรรมจิตอาสาทำริบบิ้นสีดำในครั้งนี้ เพื่อร่วมกันทำความดี ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์ ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด จัดประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุประจำเดือนพฤศจิกายน 2559 ค่ะ นายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนางบัวไหลบุญส่งรองประธาน จัดการประชุมคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ประจำเดือนพฤศจิกายน 2559 ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ศาลาอเนกประสงค์วัดมณีไพรสน เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้กว่า 60 คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ การรับรองวาระการประชุมประจำเดือนตุลาคม 2559 ที่ผ่านมา การสรุปรายรับรายจ่ายเงินสะสมของทางชมรม เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา เพื่อให้ที่ประชุมรับทราบในเรื่อง การจัดกิจกรรมในเดือนพฤศจิกายน 2559 การจัดกิจกรรม พิธีแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร โดยให้สมาชิกชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด แต่งกายชุดสีดำสุภาพ เข้าร่วมกิจกรรมในวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2559 ที่ศูนย์สุขภาพชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด หลังเสร็จสิ้นการประชุม เป็นการรับฟังข้อเสนอชี้แนะ จากทางคณะกรรมการผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ทีมฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ดฟิตซ้อมเตรียมพร้อมลงสู้ศึกดิวิชั่น 3 ต้นปี 2560 ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอด ทีมฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ด โดยการนำของดร.สรรพสิริ อรชัยพันลาภ ประธานสโมสร ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ที่ปรึกษาทีมฟุตบอล นายณัฐนัย ชินสรนันท์ Media Officer และนายอรรถกร นุ่มมีศรีผู้จัดการทีม โดยการฝึกซ้อมของนายนิกรอนุวันโค้ชผู้ควบคุมทีม โดยหลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศให้ยุติการแข่งขันฟุตบอลในทุกการแข่งขัน ทั้งดิวิชั่น 1 ดิวิชั่น 2 และดิวิชั่น 3 ซึ่งทีมนครแม่สอดยูไนเต็ดจะได้ทำการลงแข่งขันในชั้นดิวิชั่น 3 จากเดิมจะมีการแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จึงได้เลื่อนการแข่งขันออกไปในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งในระหว่างก่อนการแข่งขัน นักฟุตบอลก็เตรียมฟิตซ้อมกันอย่างเต็มที่ และแข่งขันอย่างหนัก เพื่อให้ได้มาซึ่งแชมป์ฟุตบอลดิวิชั่น 3 และก้าวขึ้นสู่ดิวิชั่น 2 อย่างสวยงาม
กับผมนะครับนายธนสรชื่นศิลป์นะครับก็เป็นผู้ประสานงานทีมนครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับ จากที่ว่าทุกท่านเห็นอยู่เบื้องต้นนี้ครับ ก็เป็น น้องๆครับนักเตะฟุตบอลของเรานะครับ ก็อยู่ใน ชุดทีมเตรียมทีมสู้ศึกดิวิชั่น 3 โซนภาคเหนือนะครับ จากที่มีข่าวจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มี ให้ยุติ ในการแข่งขันฟุตบอลทั้งฟุตบอลไทยลีกดิวิชั่น 1ดิวิชั่น 2 และก็รวมไปถึงดิวิชั่น 3 ของเรานะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือน ตุลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางทีมสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดของเรานะครับ ก็ได้มีการ ซ้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยให้การสนับสนุนจากท่าน ผู้บริหาร ทั้งทีมงานนะครับของ ทีมสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดทุกท่านเนี่ยให้การสนับสนุนเพื่อให้ทีมได้ดำเนินการซ้อมต่อไปนะครับขณะนี้นะครับเราก็พร้อมที่ จะทำการแข่งขันดิวิชั่น 3 นะครับ ซึ่ง ข่าวจากสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีประกาศมาแล้วนะครับ ก็ แข่งในช่วงเดือน มกราคมในปีหน้านะครับ ปี 2560 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ฝาก แฟนคลับนะครับ ทีมสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจและติดตามน้องๆนักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนและรวมทั้งถึงผู้บริหารทุกท่านนะครับ ในการทำงานครั้งนี้ให้ จุดมุ่งหมายไปทางสู่ ฟุตบอลอาชีพ ดิวิชั่น 2 นะครับ ก็ขอขอบคุณและฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับผมครับ
ครับสำหรับ ความพร้อมของทีมนครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับนะตอนนี้เราก็ได้ทำการฝึกซ้อมมา2เดือน 2 เดือนกว่านะครับนะ เรื่องสภาพนักเตะนะครับ ตอนนี้ก็ 90 นะครับ 90% กับ 100% ละนะครับ ก็รอช่วงนะครับช่วงการแข่งขันนะครับ ซึ่งทางสมาคมนะครับ ได้เลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปนะครับ เป็นเดือนมกราตอนนี้ก็มีเวลาเตรียมทีมอีก 2 เดือนนะครับนะสำหรับความพร้อมของทีมที่จะ ทำการแข่ง ลีกดิวิชั่น 3 นะครับ ซึ่งอีก 2 เดือนนะผมเชื่อมั่นว่าทีม แม่สอดยูไนเต็ดครับมีความพร้อม 100% นะครับ ผมและทีมงาน และก็นักเตะนะครับนะจะพยายามทำเพื่อสโมสร นคร แม่สอดให้เต็มที่นะครับ เพื่อเป้าหมายก็คือเลื่อนชั้นไปสู่ดิวิชั่น 2 ในลีกดิวิชั่น 2 ในปีหน้านะครับ ก็ผมในนาม โค้ชนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็จะพยายามทำเต็มที่ครับ เพื่อทีม นครแม่สอดยูไนเต็ดของเราครับผมขอบคุณครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้าย ในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com ดิฉัน นางสาวรภาพลุตันสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ